สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิมห้าหกสาม Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลังนับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎ หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม โดยประมาณนะคะ อ่าก็สำหรับวาสนานะคะ สำหรับดวงชะตานะคะ ของชาวกรกฎทั้งหลายเนาะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังจากนี้ไปค่ะ ดาวพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ที่ยังโคจรทับลัคนาเกิดของคุณ ก่อนหน้านี้นะคะ ที่เคยถอยหลังมาโดยตลอดนั้น ก็กำลังจะกลับมาโคจรเดินหน้า เป็นปกติได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นไป และด้วยอิทธิพลของดาวพุธนี่ล่ะค่ะน่าจะเป็นตัวช่วยหนุนส่งนะคะ ให้ชาวกรกฎนั้น คุณจะมีความโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของการสื่อสารนะคะ อ่า โดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ จะมีความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ กับเพื่อนร่วมงานกับคนรอบข้างรอบตัว ก็มีแนวโน้มว่าจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ และถ้าหากคุณจะได้พูดหรือจะทำอะไรช่วงนี้ มันก็จะมีความราบรื่นลื่นไหลที่มากขึ้นด้วยนะคะและดาวพุธนี่ล่ะค่ะที่แม่หมอมองว่านะคะจะช่วยเข้ามาเสริมเสน่ห์ของคุณเป็นอย่างมาก ดังนั้นนะคะใครที่กำลังมีแพลนนะคะมีแผนการในการที่จะนำเสนอผลงานนะคะหรือว่าจะไปลงนามข้อสัญญาข้อตกลงใดๆ จะไปเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆหรือแม้กระทั่งนะคะจะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครตั้งแต่ สิบแปด สิงหาคมนะคะถือว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดี เพราะคุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จที่จะมีเข้ามามากขึ้นนั่นเอง แต่บางครั้งบางคราวนะคะชาวกรกฎคุณก็อาจจะต้องระวังเหมือนกันนะคะในเรื่องของความใจร้อน หรือการที่คุณนะคะจะเร่งรีบตัดสินใจในเรื่องที่คุณยังไม่แน่ใจไม่มั่นใจไม่ชัวร์เพราะดาวพุธเดิมนั้นนะคะเขาก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะก็แปลว่ามันยังมีโอกาสจะเกิดความเสียหายได้อยู่เหมือนกัน และในอีกความหมายนั้นนะคะเมื่อดาววินาศทับลัคนาเกิด ก็อาจจะส่งผลให้เจ้าชะตานะคะอยู่ๆจะมีความท้อแท้เบื่อหน่าย หรือตัวคุณนะคะจะมีความเปราะบางทางอารมณ์ จะมีโลกส่วนตัวที่สูงมากกว่าปกตินะคะ สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์โคจรเสวยมาตรฐานเกษตราธิบดี เป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งปี นั่นก็จะส่งผลให้ชาวกรกฎจะมีความมั่นคงนะคะ มีความเข้มแข็งทางการเงินมากกว่าใคร และคุณนั้นนะคะ ถือว่าจะเป็นลัคนาราศีที่มีความโดดเด่นเฮงปังมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะตั้งแต่ สิบเจ็ด สิงหาไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเพราะในตอนนั้นนะคะ คุณก็จะมีดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรให้โชคนะคะ ให้ลาภผลอยู่ในเรือนการเงินด้วย ดาวศุกร์จะโคจรได้คู่สมพลกับดาวอาทิตย์ และด้วยอิทธิพลของดาวคู่นี้นะคะ น่าจะส่งผลหนุนนำให้คุณได้ขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีคนใหม่ หรือมีโอกาสจะได้โกยทรัพย์รับโชคใหญ่ หรือแม้กระทั่งนะคะ ในคนที่รู้สึกว่าตัวเองดวงไม่ดีอย่างไรนะคะ อย่างน้อยที่สุดค่ะดวงการเงินของคุณจะดีขึ้นมาอย่างแน่นอน หลังจากที่หนักหน่วงมานาน จากนี้ต่อไปนะคะ การเงินมันก็จะคล่องมากขึ้น จะมีเงินเข้ามาให้คุณได้หมุนมากขึ้น ส่วนดาวอังคารนะคะ ก็จะยังโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในภพลาภะ ก็นับว่าจะเป็นจังหวะที่ดวงการงาน ดวงธุรกิจจะอยู่ในจุดที่ดี จะมีคนเมตตาอุปถัมภ์และพอในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะคะ ดาวอังคารนั้นก็จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งวินาศ นั่นก็แปลว่าชาวกรกฎคะ อยู่ๆนะคะ คุณก็จะรู้สึกหมดไฟในการทำงาน ความขี้เกียจทั้งหลายทั้งปวงจะเริ่มกลับมาอีกครั้ง และอย่างไรก็ตามเนาะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ดาวพระเกตุที่ไปโคจรอยู่ในราศีธนูนั้น ก็แปลว่ามีโอกาสเนาะที่จะมีมารเข้ามาผจญจะทำบุญกับคนไม่ขึ้น ดังนั้นค่ะแม่หมอมองว่าในช่วงปักหลังนี้ ถ้าหากชาวกรกฎจะไปช่วยเหลือเกื้อกูลใครก็ตาม คุณจะต้องคิดจะต้องพิจารณากันให้ดี เพราะถ้าหากคุณเลือกไปช่วยคนที่ผิดนะคะ นอกจากเขาจะไม่สำนึกบุญคุณคุณแล้ว กลับจะยังมาหักหลัง หรือว่าจะแว้งกัดคุณเอาได้นะคะ ดวงการงานก็แน่นอนนะคะว่าด้วยมาตรฐานราชาโชคของดาวอังคารจะยังเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวกรกฎมักจะมีโชคที่ดีนะคะเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับธุรกิจเข้ามา เช่นนะคะบางคนคุณจะมีข่าวดีนะคะในเรื่องของตำแหน่งนะคะหรืออาจจะได้รับชื่อเสียงที่เกี่ยวกับการทำงานหลายคนนะคะคุณก็จะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่จากเจ้านาย จะได้รับความช่วยเหลือร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานก็ได้ ภาพรวมต้องบอกว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะยังมีความก้าวหน้าเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หรือนะคะคุณนั้นจะสามารถจัดการกับอุปสรรคปัญหาได้บางครั้งบางทีมันอาจจะต้องเหนื่อยใจอยู่บ้างเนาะกับทัศนคติของเพื่อนร่วมงานบางคน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อดาวอังคารเขาได้ย้ายราศีนะคะ ในช่วงปลายเดือนนั้น ตรงนี้อาจจะส่งผลให้ชาวกรกฎนะคะ คุณจะเกิดความเบื่อหน่าย จะรู้สึกหมดไฟนะคะ หรือจะเริ่มมีความขี้เกียจนะคะ ไม่อยากจะทำงานเข้ามาบ้างนะคะ ดวงการเงิน สถานะทางการเงินของชาวกรกฎในช่วงปักหลังนี้ แม่หมอก็ต้องบอกเลยนะคะว่าจะดูดีโดดเด่นมากที่สุดในบรรดาผู้คนทั้ง สิบสอง ราศีโดยเฉพาะในช่วงหลังวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมไปแล้ว ดาวการเงินของคุณจะโคจรอยู่ในตำแหน่งเกษตร ซึ่งก็จะหมายถึงความมั่นคง ความมั่งคั่งทางการเงิน และคุณนั้นยังจะได้แรงหนุนจากดาวศุกร์นะคะ ดาวคู่สมพล ดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ ก็ยิ่งจะส่งโอกาสให้ชาวกรกฎ คุณกำลังจะเข้าเกณฑ์ดวงเศรษฐีนะคะ จะมีรายได้เข้ามาจากหลากหลายทางอาจจะมีโชคมีลาภแบบฟลุกๆก็ได้ และสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงใดๆนะคะ เลขบ้านเลขรถจะเป็นเลขนำโชคของคุณ และในอีกความหมายนะคะ ก็ยังแปลว่าคุณจะได้เงินก้อนใหญ่จากการขายทรัพย์สินอสังหาขายบ้านรถที่ดินในระยะนี้ก็ได้ค่ะ แต่ใดๆก็ตามนะคะ เราก็อย่าลืมว่าดาวเสาร์จะโคจรนะคะ เล็งมาที่ดาวศุกร์ดาวคู่เสี้ยนศัตรู ตรงนี้ก็แปลว่าอาจจะมีเหตุการณ์นะคะ ให้เจ้าชะตานั้นจะต้องไปเสียเงินจ่ายเงินกับเรื่องที่ไม่จำเป็นยังไงบริหารจัดการกันให้ดีนะคะ และก็เพิ่มความรอบคอบขึ้นมาอีกนิดนึง ถ้าหากมีใครเข้ามาชวนคุณไปลงทุนนะคะ หรือว่าเข้ามาหยิบยืมเงินคุณอย่างไร อย่าให้เขาไปง่ายๆ เพราะรู้สึกว่าเชื่อใจ เพราะรู้สึกว่าเขาไม่โกงคุณนะคะ ดวงความรักสำหรับดาวศุกร์และดาวเสาร์ที่โคจรเล็งกันนั้น ก็แปลว่าครอบครัวผู้ใหญ่จะมีส่วนทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะดูแย่ จะดูอึดอัดใจนะคะ บางคู่ก็อาจจะถูกกดดัน หรืออาจจะต้องทะเลาะกันเพราะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนาะเอาเงินที่มีนะคะ ไปแก้ปัญหาให้กับญาติพี่น้องก็ได้ ใครที่ยังโสดอยู่นะคะ ด้วยดวงการเงินของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างโดดเด่น แม่หมอแนะนำให้คุณนั้นจงกอบโกยหาเงินหาทรัพย์กันไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวความรักดีๆนะคะ ก็อาจจะมีเข้ามานะคะ ให้คุณได้สัมผัสในช่วงปลายเดือนนี้นะคะส่วนคนมีคู่มีแฟนอาจจะต้องทุกข์ใจเหนื่อยใจกันต่อไป และถึงแม้ว่าความรักของคุณจะดูดีไม่มีปัญหา ก็ยังมีโอกาสนะคะ ที่จะต้องไปเจอกับเรื่องของความห่างเหิน ความไม่ใส่ใจดูแลกัน เข้ามาอยู่ดีนะคะ ดวงสุขภาพสำหรับดาวพระเกตนะคะ ที่โคจรเป็นอรินั้น ก็แปลว่าจะมีคนนะคะ ตั้งตัวขึ้นมาเป็นศัตรูกับคุณ หรือบางทีชาวกรกฎจะต้องไปเจอกับคนที่หน้าใสแต่ใจเสือ ทำให้คุณเกิดความเสื่อมเสียได้นะคะ และถ้าหากคุณนะคะ มีโชคมีลาภมีความสำเร็จใดๆเข้ามา ช่วงนี้ก็จะทำให้มีคนเข้ามาอิจฉาเข้ามาแซะ กระแนะกระแหนให้คุณต้องขุ่นเคืองใจ ภาพรวมนะคะ ชาวกรกฎโรคภัยไม่ใช่ปัญหาใหญ่ค่ะ แต่คุณจะต้องเหนื่อยใจกับการจัดการความรู้สึกนะคะ ที่จะต้องไปเจอกับคนที่ปากไม่ดี นิสัยแย่ หรือคนที่ชอบเข้ามาเอารัดเอาเปรียบคุณมากกว่า ประมาณนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือถ้าหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นเนาะจะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องของเราด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ